ต้องใช้สติเป็นที่ตั้งเนาะเวลาขับรถขับราอะไรแบบนี้อย่าหัวร้อนกันไปเลยค่ะ อย่างผู้ชายคนนี้ขับกระบะมา แล้วทีเนี้ยเจอด่านตรวจไปด่านตรวจควันดำตัวเองขับกระบะมาแบบนี้
อ่า
ไปจอดเข้าด่านนะคะตำรวจเขาก็เลยเหมือนกับไปไปเคาะแล้วเคาะโดนกระจกมองข้าง กระจกเขาหลุดนะคะผู้ชายคนนี้ก็เลยจอดเลยค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้ไปเฉี่ยวชนตำรวจแล้วนะคะ พอจอดลงมาไลฟ์แล้วก็ด่าตำรวจหยาบคายอ่ะดูคลิปค่ะ
ผู้ขับขี่นะครับจงใจที่จะไม่เข้าด่านนะครับทำการเฉี่ยวชนเจ้าพนักงานนะครับ นี่ครับ กำลังด่าอยู่นะครับผมไม่มีความฟังอะไรเลยนะครับ นี่ของเขา เอาของเขาครับอ่ะด่าครับด่าเลยเอาด่าด่าเลยด่าแบบเมื่อกี้หน่อย ด่าเมื่อกี้หน่อยขับรถชนผมเมื่อกี้ ชนอะไร
มึงเดินออกแบบนี้
อ้าวไม่ชนเหรอไอ้นี่ชนมือไม่ชน
มือมือไปคว้าเจ้าหลังกู
ขวายังไงนะขวาของเขา นี่ไงอ่ะด่าด่าอีกด่าอีกเอา ครับ
ควันดำนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้หลายคนฟังว่าเป็นคนดำควันดำค่ะแหม
นี่ ควันนะควัน ก็ดำจริงอะเมื่อสักครู่เห็นไหมล่ะ
อ๋อดำจริงแหละแล้วคือไม่ยอมเข้าด่านไงตำรวจเรียกอ่ะพี่ไม่จอดอ่ะตำรวจเขาก็เลยเคาะโดนโดนเข้าไปมองข้างกระจกมองข้างหลุดเลยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วมันพังแบบนี้เขาก็เลยโมโหไงลงมาแล้วก็ไลฟ์ต่อว่าตำรวจอยู่ริมถนนน่ะคือตำรวจนะคะเขาก็เหมือนกับถ่ายคลิปเช่นเดียวกันต่างคนต่างถ่ายอ่ะว่าทางกระบะเองอ่ะคุณก็จงใจอ่ะไม่ยอมเข้าด่านแบบนี้แถมยังไปเฉี่ยวชนเจ้าพนักงานด้วยก็ถือว่าทำไม่ถูกนะ
เออ อืม
ฝั่งคนขับกระบะก็บอกว่าก็ตำรวจอ่ะมาคว้ากระจกมองข้างเขาจนหักทำไม
อืม
ก็เลยต่อว่าตำรวจไม่หยุดแล้วก็บอกว่าเรียกร้องค่าเสียหาย สี่พัน บาท
เออ
อืมเรียกร้องจากตำรวจเลย
ฉันไม่ผิดนะตำรวจนั่นแหละผิด
เออขอมาเลย สี่พัน บาทค่ากระจกมองข้างจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ถูกพาตัวมาที่โรงพักกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยอะ
อืม อ่า
ค่ะ
ตอนแรกจะไปส่งของที่ตลาดอะสุดท้ายต้องไปโรงพักก่อนนะคะก็ตอนไปถึงโรงพักก็ยังคงไลฟ์ต่อว่าตำรวจไม่หยุดคราวนี้ก็ใช้คำหยาบคายมากขึ้นนะตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาก็คือดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งตอนไลฟ์น่ะหูยเขามี เอฟ ซี เยอะหรือยังไงงงมีคนมาดูเป็นหมื่นเลย
ค่ะ
คือคนที่มาดูเนี่ยยังบอกเขาว่าพี่พี่คนขับกระบะใจเย็นๆใจเย็นๆคุณพานุพงศ์สุรภาพค่ะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสน.ดอนเมืองนะคะก็พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามห้ากองบังคับการตำรวจจราจรค่ะแล้วก็คู่กรณีของชายขับกระบะนะบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะกำลังตั้งด่านตรวจควันดำไงที่ถนนวิภาวดีรังสิตอ่ะก็ขอกระบะคันนี้ตรวจแสดงสัญลักษณ์แล้วให้เขาจอดเขาไม่จอด เขาไม่จอดแบบนี้เอ้ายังไงอ่ะเขาก็เลยเหมือนกับโบกมือเรียกทำให้มือพลาดไปโดนกระจกของเขา แล้วกระจกเขาก็หลุดมาเลยอะค่ะโอ้ไม่รู้พลาดยังไงเนาะกระจกมันหลุดง่ายจังเลยทีนี้ตำรวจอะบาดเจ็บด้วยนะเล็กน้อยจากนั้นค่ะคนขับกระบะลงมาไลฟ์แล้วก็ต่อว่าการทำงานของตำรวจแล้วก็มีปากเสียงกันนะคะ คุณพานุพงศ์ก็ต้องไปคุยกับพี่ขับกระบะวันนี้ใจเย็นแล้วเนาะดูสิ
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใส คือเมื่อวานนี้อารมณ์เสียตอนที่แบบมีคลิปอยู่มันอารมณ์เสียเนาะ
ครับ เวลาเวลาหน้าเครียดนี่ก็โอ้โหน่ากลัวนะแต่เวลาแกยิ้มแกก็น่ารักนะ
อ้าวยิ้มหวานอยู่เด้อ
เออ
ชื่อว่าพี่สามารถศรีพิพิธหรือว่าพี่เจมส์บอกว่าผมขับรถมาจากระนองอ่ะจะเอาปูดองไปส่งที่ตลาดสี่เมืองเมืองคือมันก็คงจะเหนื่อยเนาะจากระนองมันไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะคะ
อืม ครับ
แต่พอมาถึงจุดตรวจควันดำอ่ะผมเห็นแล้วว่ามีตำรวจโบกเรียกแต่ต้องเข้าใจหน่อยผมเนี่ย บรรทุกของมาหนักขับมาก็เร็วมันเบรกทันทีไม่ได้มันเบรกไม่อยู่แต่ชะลอรถแล้วนะแต่ตำรวจอะมาตบกระจกมองข้างหลุดแบบนี้ผมก็เคืองสิที่สำคัญตำรวจไม่ขอโทษผมด้วยอ่ะก็เลยโมโหไลฟ์เอาไว้เป็นหลักฐานสุดท้ายก็ถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายแล้วก็หมิ่นประมาทซะอีกอ่ะฟังหน่อยค่ะ
คือเขาตั้งด่านอ่าเสร็จแล้วทีนี้เขา เขาบอกให้ผมจอดใช่ไหมผมก็เลี้ยวผมก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนั่นคือหมายความว่าเราจะลงแล้วเราจะเข้าซ้ายแล้วครับแล้วทีนี้พอรถมันไม่หยุดเขาเอามือมาตบกระจกรถผมหักเลย แล้วทีนี้ผมผม ผมทำงานหาเช้ากินค่ำนี่พี่ใช่ไหมกว่าจะได้มาซื้อกระจกกระจกมันไม่ใช่กี่บาทนี่แต่เขาขอโทษก็ไม่ขอโทษสักคำเขายังจะมาแล้วเขาขึ้นรถผมนะ ไม่ขออนุญาตด้วยครับ
หลังเกิดเหตุค่ะ ฝั่งตำรวจกับคนขับกระบะก็เจรจากันที่โรงพักนะคะ ตรวจสอบเบื้องต้นก็เจอว่าควันดำเกินกฎหมายกำหนดเนาะทางคดีตอนแรกนี่ตำรวจจะแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทกับทำร้ายเจ้าพนักงานด้วยนะ แต่ผ่านไปสักพักเนี่ยยกมือไหว้กันเรียบร้อยสองฝั่งก็เลยตกลงกันได้ตำรวจก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
เอากอดกัน
เออเอา
หรอก
กัน
สิ
นะคนขับรถกระบะก็ขอโทษที่เขาอารมณ์ร้อนเกินไปจับมือเรียบร้อยกอดกันด้วยเป็นการ
เออ
อุ้ย
ยุติปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
พี่ตำรวจเขาใจกว้างนะ
อ่านี่ขอบคุณพี่ตำรวจด้วยนะเพราะตำรวจต้องเป็นมิตรกับประชาชนนะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ข้อหา
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม